สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าอึ้งกันทั้งอาเซียนครับ หลังจากเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 31 ที่ฮานอยประเทศเวียดนาม กับการแข่งขันฟุตบอลชายครับ ซึ่งเจ้าภาพแบ่งการจับสลากออกเป็น 5 โถครับ โถที่ 1 ประกอบด้วยเจ้าภาพเวียดนามกับไทยครับ โถที่ 2 อินโดนีเซียมาเลเซีย โถที่ 3 เมียนมากัมพูชา โถที่ 4 ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ และโถที่ 5 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและติมอร์เลสเต้ครับ ซึ่งหลังจากผลการแบ่งโถแบบนี้ออกมาชาวอาเซียนก็ถามสิครับ คุณเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นมาตรฐานในการแบ่งกลุ่ม จริงๆแล้วเขาต้องเอาเกณฑ์จากครั้งที่ผ่านมา ซึ่งต้องเป็นเวียดนามและอินโดนีเซีย ที่จะต้องอยู่โถ1ไทยเนี่ยจะต้องอยู่โถ3โถ4เลยนะ และด้วยความสงสัยของผมครับ ก็เลยไปหาข่าวที่ประเทศเวียดนามครับ โดยสื่อดังของประเทศเวียดนามเขาบอกไว้งี้ครับ เขาบอกว่าสาเหตุที่ไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับเวียดนามในซีเกม แม้ไทยจะตกรอบแบ่งกลุ่มไปในปี 2019 แต่ไทยก็ยังรั้งอันดับหนึ่งและรองแชมป์ก็เป็นเวียดนามครับ เขาบอกว่าเกณฑ์การจัดกลุ่มฟุตบอลซีเกมในปี 2564 เจ้าภาพซีเกมครั้งนี้เขาบอกว่าเขาอิงจากปี 2560 และปี 2562 โดยไทยได้เหรียญทองในปี 2560 ที่มาเลเซีย และเวียดนามนะครั้งนั้นนะตกรอบ และปี 2562 ซีเกม เวียดนามคว้าเหรียญทองในประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อรวมความสำเร็จทั้ง2เกมดังกล่าว ไทยก็ยังรั้งอันดับหนึ่งกับเจ้าภาพเวียดนาม ส่วนมาเลเซียและอินโดนีเซีย ซึ่งได้รับเหรียญเงินในซีเกม 2017 และ 2019 ก็จะอยู่ในโถที่ 2 เมียนมาและกัมพูชาเป็นอีก 2 ทีมที่เหลือที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศใน 2 เกมนี้ และเข้าไปอยู่ในโถที่ 3 ส่วนโถที่ 4 ครับ ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ เนื่องจากพวกเขามีสถิติในรอบแบ่งกลุ่มได้ดีกว่าลาว และติมอร์เลสเต้ในโถที่ 5 ซึ่งเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มแบ่งโถซีเกมครั้งที่31ก็จะแตกต่างจากครั้งก่อนก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าโชคดีมากๆครับที่เจ้าภาพไม่ย้อนไปถึง 10 ปีที่แล้ว ไม่นั้นประเทศไทยของเราอยู่โถ1ตลอดแน่นอน และหลังจากนี้คือคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลอาเซียนหลังจากที่การแบ่งโถออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามและแฟนฟุตบอลอาเซียนกับการแบ่งโถฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่31ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกๆจะเกี่ยวกับแฟนฟุตบอลเวียดนามนะครับไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์แรกบอกว่าการแข่งขันในหมู่บ้านแบบนี้จะจัดในกลุ่มไหนก็ได้ไม่มีใครสนเอาที่สบายใจเลยนะครับเจ้าภาพคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามจะพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศพูดแล้วต้องทำให้ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเพียงเวียดนามและไทยเท่านั้นที่ครอบครองภูมิภาคนี้ชั่วคราวควรอยู่อันดับหนึ่งหากคุณต้องการให้ไทยไม่อยู่ในอันดับหนึ่งทีมอื่นต้องกำจัดไทยในรอบที่3ของทัวร์นาเมนต์ไทยจะไม่อยู่ในกลุ่มหนึ่ง เอาที่สบายใจเลยครับเจ้าภาพคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจัดอันดับนี้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทยน่าจะอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดง่ายๆว่าด้านหนึ่งมีสไตล์และอีกด้านหนึ่งมีระดับอันนี้หมายถึงไทยกับเวียดนามใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอเชียเรายังมีคุณสมบัติไม่พอยังอยู่ในกลุ่มเพื่อสร้างคะแนนให้ท็อปมันถูกต้องแล้วที่จะตัดสินว่าซีเกมยังคงเป็นกุญแจสำคัญคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้เวียดนามเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศอะไรจะดีไปกว่านี้เอาตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันกลัวที่จะพบกับไทยในรอบรองชนะเลิศได้ยินชื่อไทยทีไรนักเตะเวียดนามใจสั่นขาสั่นทุกทีอันนี้แฟนบอลไทยไปพิมพ์ภาษาเวียดนามครับไม่ธรรมดาจริงครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีคำว่าเวียดนามออกกฎใหม่และที่พี่ทำนี่คืออะไรครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชัยชนะให้แฟนๆมีความสุขฉลองกันทั้งประเทศฟุตบอลยังขาดทองอยู่ดีไม่เป็นไร หมายความว่าจะมาหาเพิ่มในครั้งนี้ใช่ไหมครับและหลังจากนี้คือคอมเมนต์อาเซียนครับรวมทั้งพี่ไทยของเราด้วยครับคอมเมนต์แรกบอกว่าทำไมในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้เมียนมาครองอันดับที่3ขณะที่มาเลเซียและไทยอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มทำไมพวกเขาถึงอยู่ในโถที่สูงกว่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พม่าและเมียนมาเนี่ยน่าจะอยู่ในโถที่2นะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ยุติธรรมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามกลัวไทยหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหมือนจะกำหนดตามระดับทีมชาติแต่ถ้าตั้งตามระดับทำไมอินโดนีเซียไม่เจอมาเลเซียในเมื่อลาวแข็งแกร่งกว่ามาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีเช่นเดิมพันนัดต่อไประหว่างอินโดนีเซียและมาเลเซียประตูน่าจะจบที่6-0คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียไม่ควรเล่นในซีเกมพวกเขาอยู่ในระดับยูโร มาแล้วครับอินโดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นด้วยอินโดนีเซียไม่ควรเล่นกับกลุ่มอาเซียนโดยพิจารณาจากการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายและ AFF อินโดนีเซียควรเล่นฟุตบอลโลกอ้าวไปกันใหญ่และคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามและอินโดนีเซียควรอยู่ในโถหนึ่งถ้าคุณดูซีเกม 2019 เวียดนามและอินโดนีเซียควรเข้ารอบและเมียนมาควรอยู่ในโถ2เพราะตอนนั้นไทยกับมาเลเซียอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มคอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่านั่นคือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกตามผลก่อนหน้านี้ควรจะเป็นโถที่1เวียดนามอินโดนีเซียโถที่2เมียนมากับกัมพูชาโถที่3ฟิลิปปินส์กับไทยโถที่4มาเลเซียสิงคโปร์และโถที่5สปป.ลาวและติมอร์เลสเต้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาจจะเพราะสถานะเวียดนามในฐานะเจ้าบ้านดังนั้นที่พวกเขาจะต้องการโดยปกติแล้วเจ้าบ้านไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไปถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาหวังพวกเขาคิดว่าการเดินทางของพวกเขาจะราบรื่นแต่ไม่แน่นอนเสมอไปนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปิดวีลีก4แมตช์แล้วหยุดลีก4เดือน เพื่อเตรียมทีมชาติซีเกมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดังนั้นเจ้าบ้านจึงนำประเทศที่เขาต้องการมาอยู่โถเดียวกับพวกเขา ถึงแม้ว่าเราจะทำผลงานได้ไม่ดีในซีเกมครั้งที่แล้วก็ตาม การแข่งขันดำเนินต่อไประหว่างไทยแลนด์และเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสิงคโปร์และฟิลิปปินส์ต่ำกว่ากัมพูชาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันมองว่ากลุ่ม A จะประกอบด้วยเวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต้ ถ้าเป็นอย่างนี้สายไทยมาแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนอย่างไร อินโดนีเซียจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทัวร์นาเมนต์หมู่บ้านแบบนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นเยาวชน ผู้เล่นมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ผู้เล่นมืออาชีพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียโถ1อินโดนีเซียรองแชมป์ซีเกมที่ฟิลิปปินส์ 2019 เหมือนเวียดนามจะกลัวเจอไทย แอดว่าเขาไม่ได้กลัวอย่างเดียว เขากลัวมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซีเกมเป็นการแข่งขันกีฬาที่ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพไม่มีมาตรฐานที่แน่นอน จึงทำให้กีฬาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเสมอ เป็นเพียงกีฬาที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าภาพ อันนี้จริงครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาจจะดูจากผลงานล่าสุดของฝั่งเยาวชนทีมชาติแทนที่ทีมชาติหลัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมเป็นคนไทย ผมคิดว่าอินโดนีเซียน่าจะอยู่กลุ่มที่1แอดก็ว่าอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาว่าฉันหวังว่ามาเลเซียU23 จะได้เหรียญไม่ว่าจะเสียอะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันผิดอินโดนีเซียจะต้องอยู่โถเดียวกับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าค่อนข้างแปลกที่ผู้จัดวางไทยในโถ1จากผลงานที่ผ่านมาไทยน่าจะอยู่ในโถ2หรือโถ3แต่นี่คือซีเกมทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าภาพและเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโชคดีเวียดนาม คุณคือเจ้าภาพซีเกมครั้งที่31 คุณคือที่1ของฟุตบอลอาเซียน <laughs> ใช่ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขนาดเป็นคนไทยยังหาเหตุผลไม่เจอเลยว่าทำไมเราจะอยู่โถที่1เราควรจะอยู่ในโถที่3หรือโถ4เป็นผลงานสุดท้ายในซีเกมครั้งที่ผ่านมาเหตุผลเดียวที่อาจจะเป็นจริงคือเจ้าภาพซีเกมกลัวเรา ถึงว่าเอาไทยมาอยู่ในโถที่1อินโดนีเซียพม่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในโถที่1คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชื่อว่าอินโดนีเซียจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ด้วยผู้เล่นอายุน้อยและผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราในยุโรปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าแฟนชาวไทยเพ้อเจ้อเกินไปเพราะพวกเขาคิดว่าเจ้าบ้านชาวเวียดนามกลัวที่จะพบประเทศไทยอันนี้จริงไม่ใช่หรอครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามจะคว้าแชมป์ซีเกมอีกครั้งต่อมาบอกว่าฉันมองว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในเวียดนามจะเพียงพอสำหรับการแข่งขันกีฬาทั้งหมดพวกเขาได้เลื่อนซีเกม 2021 ออกไปคุณต้องเตรียมการอย่างละเอียดถี่ถ้วนและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าเวียดนามกลัวเห็นชื่อไทยและก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลอาเซียนและแฟนฟุตบอลเวียดนามหลังจากที่ทราบโถการแบ่งสายจากเจ้าภาพไม่เป็นไรครับเจ้าภาพเขาอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจของเขาไปเลยถ้าไทยเราได้เหรียญทองมาทุกอย่างจะจบเองครับโอเคครับอย่างไรฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยทีมทัพนักกีฬาไทยที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคมกับมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ครับ มาส่งเสียงเชียร์กับทัพนักกีฬาไทยด้วยกันครับ นักกีฬาไทยสู้ๆคุณทำได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ